สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง อาณาจักร รถ อยู่ทางผ่านชุมพลบุรีนะครับ อู่ช่างแดงครับอู่ช่างแดง อู่แดงอะไหล่ ผู้ใดอยากได้อะไหล่รถหกล้อสิบล้อรถพ่วงรถเทรลเลอร์ หรือว่าอันนี้ครับอะไหล่เครนหรือว่าอยากได้เครนครับนี่ สามารถ มาเลือกมาชมได้ครับอะไรอยากได้อะไร ตัวใดชิ้นใด มาเลือกมาชมได้เลยครับหลายแห่งอะไรเสี่ยงกงหรือว่าอยากได้รถ หกล้อสิบล้อมือสองเทรลเลอร์ เทรลเลอร์หกล้อเทรลเลอร์สิบล้อหรือว่ารถหกล้อดำครับบิวใหม่ ของใหม่ หรือว่าต่อใหม่หรือว่า อันนี้มีเหมือนเด้อครับนี่ ถือว่าเป็นอาณาจักรอะไหล่รถมือสองอย่างหลายเลยครับเชียงกงทางผ่าชุมพลเลยครับนี่ อูแดงอะไหล่เด้อครับ อยากได้อะไรตัวใดสามารถสี่เอาได้เลยครับถอดให้ได้หมดอยู่นี่เฒ่าแก่ใหญ่ว่า ว่าถ้าอยากได้ชิ้นใด นี่เผารถสองเผาสามเผามีหมดครับ นี่รถมูจอดอยู่นี่นี่ อยากได้อะไรตัวใดครับถอดให้ได้ว่าถ้าได้ราคากันเพิ่นบอกว่า มีรถทุกสภาพทุกรายการเดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งเด้อครับ หลายแห้งรถเบิ่ง มีทุกสภาพ อะไรก็มีทุกชิ้นครับนี่ เวทรถฮุนได เวทหลังรถฮุนไดอันนี้ หุ่นนั่นก็เป็นอะไรหกล้อ อะไรสิบล้อกรองอากาศเอ้ย อีหยังนี่ไฟวินบ่เคยเห็นก็มี หรือว่าเป็นถังน้ำมันคัสซี่ครับนี่หม้อน้ำหม้อนุ่งหม้อน้ำมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาเลย สามารถ รถทุกคันอยู่นี่ขายเด้อครับเด้อ อยากได้คันใดทุกคันอยู่นี่ขายเด้อ นี่ หรือว่าอยากได้อะไรตัวใดชิ้นใดนี่รถตัก รถแมคโคร ขายหมดครับอยากได้หัวเก๋ง ตัวนี้อยากได้ตัวนี้ นี่รถแมคโครมูนี่ครับขายหมด อยู่นี่ หัวเก๋งอันนี้โซนหัวเก๋งครับนี่ หัวเก๋ง อีซูล็อกกี้หัวตึก ฮีโน่เลนเจอร์มีหมดมีทุกสภาพเด้อครับ มาเลือกมาชมได้เด้อครับเด้อเบิ่ง อาณาจักรหลายคัก รถแมคโครพุ่นอยากได้อะไรตัวใดชิ้นใดครับสามารถมาเลือกมาชมได้เลยมันหลายแห้ง นี่เบิ่งรถ สภาพครับอาณาจักรอะไรของเก่า เสี่ยงกงนะครับเสี่ยงกงทางผ่าชุมพลบุรี อยากได้ตัวใด ชี้เอาเลย ถอดขายให้หมดครับ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นแยกอะไรเด้อครับแยกอะไรขาย นี่ ตัวแรกในตำนานครับ นิสสัน เทเลอร์อยากได้ขั้นใด มาเลือกมาเบิงมาชมได้ครับนี่ อยากได้อะไรชิ้นใดของเซียงกงถอดให้ ถอดขายได้เมื่อครับ พี่ มอเตอร์ก็มีพุ่น เครื่องเก่าก็มีครับพุ่น จะมันหลาย ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาได้เด้อครับเด้อ เบิ่งอาณาจักรครับหัวเก๋ง เดี๋ยวผ่านยางเบิ่ง อันนี้โซนรถแบคโคครับ ผู้ใดอยากได้ไปคีบไม้คีบของครับ อืม คีบเหล็กคีบค้าง สามารถกิ้งก้างเข้ามาได้ครับอะไร มีขายทุกชิ้น หัวเก๋งร้อยสิบห้า เล่นเจอแถวนี้ก็มีโซนหัวเก๋งนะครับเด้อ หัวเก๋ง บังขอกบังโคนมีหมดประตูคางประตูหน้ากระจก หน้ากระจกหลังถอดขายหมดเด้อครับเด้ออยากได้ชิ้นใด สามารถ ซี่เอาได้เลยครับ ซี่เอาได้เลย อยากได้ชิ้นใดซี่เอาได้เลยครับ นี่แมคโคร สองร้อย ตัวแรกในตำนาน สองร้อย มาเบิ่งทางนี้หัวรถ มอเตอร์มอเตอร์ปัดน้ำฟอกน้ำฝน รุ่นใดโทรถามได้ครับมีทุกรุ่นถอดขายให้ได้สุอัน เพราะว่าอยู่นี่แยกอะไรครับ แยกอะไรได้ครับผม ผ้าเลาะเบิงครับอาณาจักรของเสี่ยงกง เสี่ยงกงทางผ่านชุมพลบุรีนะครับมีทุกอย่างเลยครับนี่ อะไรนอกอะไรใน เออพวกคัดซี่ล้อเผาน็อต อันใดบ่มีครับ สามารถโทรสอบถามได้เลย อันนี้คัดซี่ครับ ลูกพ่วงสิบล้อ ทำน้ำหมอกน้ำมัน แหนบ ถอดขายหมดเด้อครับ อยากได้ตัวใดสามารถ อยากได้ตัวใดสามารถซีเอาเลยเด้อครับ นี่มูนี่ ผู้ใดอยากได้คัดซี่ หัวลากไปเฮ็ดเทเลอร์ครับ ไปเทเลอร์ หัวเก๋ง นี่ก็รถ ขายทุกอย่างขายทุกชิ้นนะครับเด้อ อยากได้อันใดซีได้ ว่าแต่ได้ราคา ผู้ใดสนใจครับ อ่าอาณาจักร อูแดงอะไหล่นะครับ สี่แยกทางผ่านชุมพลบุรี มาเลือกมาชมกันได้ ขายทุกอันขายทุกชิ้น ขอให้บอกครับ ถอดให้สุอันเพราะว่าอยู่นี่แยกอะไหล่ขาย หรือว่าสิโทรสอบถามก่อนก็ได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้ โทรสอบถามอะไรบอกว่า เบิ่งว่าจอกช่องอ่าป๋าชิตคนมักรถนี่ข้านหูลาก สลอกสลักกะบะ นี่ กะบะเอ้ย คัดซี่เอ้ยล้อเผา สายน้ำมูกน้ำมันทุกอย่างครับดูนี่ สามารถ แยกขายได้สุอันเลยเด้อครับเด้อ ขายทุกอย่างพวงมาลัยกระจกหมวก ว่าง่ายคืออยู่นี่นี่ ขายทุกอัน ขายทุกอย่าง ขายทุกชิ้นว่าตั้งแต่อยากได้ถอดให้ได้หมดครับ หรือว่าสิเอาเป็นขั้นก็ได้ครับนี่ หกล้อ สิเอาเป็นขั้นก็ได้จะเอาตาล้อก็ได้จะเอาตายางก็ได้ครับผม อะไรเคนอะไรสิบล้ออะไรหกล้อครับ หาหม่องไหนบ่มีครับมาเลือกมาชมกันได้เลยครับ หม่องไหนบ่มีขาย ลองเข้ามาเบิ่งอยู่นี่เบิ่งครับ อาจสิมีก็ได้ อาจสิตรงใจ นี่ ตัวแรกในตำนานหัวลิง ฮีโน่ ตากลม ดำพร้อม ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาได้ อาณาจักรอะไหล่มือสอง ที่ได้หกล้อสิบล้อ สามารถมาเลือกมาชมได้หมดครับอยากได้กระบะซื่อๆกะขาย นี่ เฉพาะกระบะกะแยกขายคือกัน โอ้ตัวกระบะตัวนี้ยังงามเลยครับนี่ อูสอสุนทร ผู้ใดอยากได้กระบะ อันนี้คอก ผู้ใดมีหัวลากครับ อยากได้ไว้ ผู้ใดมีมีมีหัวแล้วเอาไปลากขนของขนอ้อย หรือว่าขนอิหยังก็ได้ครับนี่ใส่ได้หลายแห้ง หาง หางลากครับ โอ้บ่แม่นสิสิบสองเมตรพุ่นตินี่ครับนี่ บ่แม่นสิสิบสองเมตรพุ่นติ เบิ่งเด้อครับอาณาจักรแนมเบิ่ง อยู่นี่ขายสุอันขายสุอย่าง ขอให้บอกถอดได้ทุกชิ้น ถอดได้ทุกชิ้นครับ ขอให้บอก นี่เบิ่งครับ อาณาจักรเลย อูแดงอะไหล่เด้อครับขายอะไหล่ทุกชิ้น รถบรรทุกรถหกล้อสิบล้อแมคโครครับ ว่าแต่มีอยู่นี่ซี้เอาได้เลย ขายครับ ศูนย์รวมอะไหล่เชียงกงของสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีครับนี่ แยกติด มุมสี่แยกทางพาดชุมพลบุรี เบิ่งครับอาณาจักรผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาได้ครับเดี๋ยวให้เบอร์ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้เด้อครับ ผู้ใดสนใจเอารถไหลรถหกล้อสิบล้อมือสอง เขามาเลือกมาชมได้อยากได้เป็นขั้นก็ได้หรือว่าสิสั่งต่อก็ได้ครับผม สามารถสั่งต่อได้เลย หกล้อดำดินรถเคนหรือว่าหกล้อติดเคนหรือว่ารถอ่า ช่วงสั้นช่วงยาวสามารถสั่งได้ตามสเปคลูกค้า คัดซีนอกคัดซีไทยมีให้เลือกหมดครับ อะไร ที่ว่างอยู่นี่ ซื้อได้ขายได้ทุกชิ้นครับ ขอให้บอกว่าต้องการใส่ เสียง่ายเพิ่นบอกว่า ขายครับเอามาขาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ